กับช่อง Kung Freesize ค่ะ เดี๋ยวจะพา ไปตัดต้นกล้วย เก็บเกี่ยวผลผลิตกันนะคะ อันนี้ตามมาเลยค่ะ อันนี้
โอ้ย
เนี่ยค่ะ กล้วยเล็บมือนาง อันนี้อายุหลังจากอ่าตกปีแล้วประมาณสองเดือนนะคะ ถ้าสังเกตคือตรงปลายมันเริ่มเหลืองแล้ว อันนี้ ตัด เก็บเกี่ยวได้แล้วนะคะ ลองวนมาดูตรงนี้ก็ได้เนี่ยมีลูกเหลืองตรงนี้ค่ะ เนี่ย อันนี้เราค้ำไว้สอง สองแบบเลยก็คือค้ำต้น ตรงนี้จะค้ำต้นนะคะ อันนี้เห็นไหมคะลูกเหลือง อ่า เนี่ยเราค้ำไว้สองสองแบบ อันนี้คือค้ำต้นไม่ให้ต้นโค่น อันนี้ค้ำเครือ ค้ำสองอันเพราะว่าเนื่องจากว่าเล็บมือนางต้นเขาเล็กค่ะ อ่า เดี๋ยวนี้ก่อนเก็บเกี่ยวก็เดี๋ยว ดึง ยางที่รัดออก แล้วก็ถอดไม้ออก พอถือกัน อันนี้ อย่าเพิ่งเอาไม้ที่ค้ำเครือออกนะคะ เดี๋ยวโค่นเพราะว่าต้นเขาเล็ก ตัดตรงนี้เลยค่ะ ไม่ต้องตัดต่ำนะคะ ตัดต่ำเครือมันจะตกถึงดิน ตัดสูงหน่อย สองที่พอก็หลุดแล้ว อันนี้เอาไม้ค้ำออก เอาพ่อ เอาไว้ขนมลง
อย่าไปตัดข้างหลังนะถ้าตัดข้างหลังมันจะขาดเลยนะ
เนี่ยไปข้างหน้า
ถ้าตัดข้างหลังไม่ได้นะ
ก็ยึดยึดใบออก
บอกเลยกล้วยมันนางทำมาจากประจวบแล้วเนี่ย
อันนี้ถามว่าพันธุ์อะไรเล็บมือนางพันธุ์ ถ้าจับแดงนะคะ แล้วก็ สับเลย มีดไม่คมหรือแรงไม่ไม่รู้ นี่
ดู
เราก็ได้ผลผลิต
ให้ดูลูกสุก ให้ดูลูกสุก หมุนดิหมุนดูลูกสุกในลูกสุกแล้วเนี่ย แสดงว่าแก่แล้ว
อ่าอ่าถ่ายถ่ายค่ะนี่ถ่ายเป็น ถ่ายเป็น รูป กดหยุดตรงไหนวะ ได้ไหม ไหนหยุดตรงไหนอะ